จะเห็นครบไหมไม่รู้แหละ ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ ครั้งนี้เรามากับงาน S9 JDM World นี่ ก็ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูรถซิ่งเหมือนเดิมแหละ ล็อกนั่นแหละพูดง่ายๆอ่ะ งานนี้เนี่ย เคยจัดมารอบนึงแล้วผมก็เคยมารอบนึงแล้ว แต่เนื่องด้วยที่ว่าตอนนั้นเนี่ย ในงานเนี่ยจัดกันในช่วงหน้าฝน ในงานเนี่ยก็ปกติ จนกระทั่งสักแป๊บๆฝนตก ตกหนักเลย แล้วก็งานก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ครั้งนี้เขาเลยจัดกันเร็วกว่าปกตินิดนึง เราก็เลยมากันเลยนะครับ มากันเลย มาลุยกันเลย ซึ่งผมเคยมาแล้วอย่างที่บอกนะครับ เคยมาแล้ว แต่ไม่ได้มีโอกาสทั้งถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาลงในช่องหรือลงในเพจสักนิดนึงเลย ครั้งนี้ก็เป็นการแก้ตัวแล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูรถในงานกันดีกว่าว่ามีรถอะไรบ้างแหมเด็ดๆทั้งนั้นเลยไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาล่ะ ตอนนี้เราออกมากันที่สนามแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรบ้าง ข้างหลังก็จะมีแข่งดริฟต์นะครับของ AC Drift เนาะนี่หน้านะครับ สวยๆเพียบเลย
ที่เขาเป็นผู้จัดจำหน่าย
ตรงนู้นก็จะเป็น
โตโยต้าก็รู้จักอยู่แล้วโมเดลลิสต้า
บูธของ พี่เนมนะครับแล้วก็พี่นัทขัดถ่ายนะครับ
วันนี้เอารถมาโชว์ด้วย มีตั้งแต่
คันนี้เป็น MR2 นะครับ
คุณภาพอันนี้
คันนี้เนี่ยเป็น
ที่เป็นคนที่ชอบเรื่องรถยนต์นะครับวันนี้เดมัตสึมีอะไรมาแนะนำให้กับคนที่มาเยี่ยมชมงาน
MR2 ที่ใส่ชุดแต่ง TRD 2000 GT นะครับ
S9 JDM World บ้างครับ
แต่ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย
ค่ะวันนี้นะคะก็มีทั้งน้ำมันเครื่อง
จะดูโป่งกว่าปกตินะครับ
ครับ
ทั้งของ2 ล้อแล้วก็ 4ล้อค่ะ
คือเนื่องที่ว่าคันนี้ ชุดแต่งของเขาเนี่ยเป็น TRD
อ๋อจริงๆต้องบอกว่าไอเดียมัตสึถ้าเรานึกถึงเนี่ยเราจะไม่ได้นึกถึงแค่รถยนต์อย่างเดียว
2000 GT Prototype นะครับ
ถูกต้องค่ะ
มอเตอร์ไซค์ด้วย
ถูกต้องแล้วก็
วันนี้เอามาหมดเลย
หล่อมากๆเลยนะครับ
เอามาหมดเลยค่ะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เราได้มีการคิดค้น
ครับ
น้ำมันเครื่องสูตรใหม่ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นวันนี้ก็คือจะทำให้ในเรื่องของคุณภาพของเราเนี่ยดียิ่งขึ้น
แล้วก็มี GT นะครับ
แล้วก็วันนี้ค่ะมาร่วมจัดงานอยู่กัน2วันเลยเนาะ
รถก็ เริ่มเข้า
ครับ
เรามีทั้งโปรโมชั่นค่ะน้ำมันเครื่องราคาพิเศษยังไม่พอ
มาเรื่อยๆนะครับ รถก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ
ยังมีของแถมให้อีกด้วย
รถเริ่มเข้ามากัน
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่บอกว่า
เรื่อยๆเลย
แอบบอกได้ไหมฮะวันนี้มีอะไรแถม
คันนี้เนี่ยเราเห็นกัน
ต้องบอกว่าแบบนี้ครับ ที่ผมแจ้งทุกท่านไปแล้วว่าคุณเนี่ยได้บัตรมาแล้วคุณก็กลับ
ตั้งแต่ในคลิปที่แล้วนะครับ 202คูเป้เนาะ
นี่คือบูธที่คุณจะต้องส่ง
แล้วก็ พี่ๆหลายท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นสแกมแล้วเนี่ยลองดูครับ วันนี้โปรโมชั่นเรียบร้อยนะรวมไปถึงของที่ระลึกด้วย
ใช่ค่ะ
ลองแวะคุยกับน้อง
รถพี่หนึ่งนะคันนี้ก็เป็นรถของพี่หนึ่งนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ แต่คันนี้เนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเนาะไม่ใช่อีกรุ่นหนึ่งเป็นอีกโฉมหนึ่งนะครับ เป็นนครเนี่ยแต่จะเป็นอีกโฉมหนึ่งเนาะ
ตอนนี้สดๆจากปทุมธานีสปีดเวย์ครับ Drift Competition Series
พามาดูตรงนี้กัน
เสียงครับคะแนน run 2ครับ 82 คะแนนครับ
จีนะครับของพี่เนม Adap Automotive นะครับ
นอกจากการ
แล้วก็
วันนี้
จี
มีงานเรียกว่า car meeting มัน
คันนี้ครับ
S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิต
ตอนนี้ก็เริ่มเอารถจอดนะครับ
นัก drift ทั้งประเทศไทยเกิดจากคลาสนี้คือ New Gen มาให้กำลังใจ
เดี๋ยวเรากลับมากันอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบกัน พี่เนมเจอของดีนะครับ
ฝาด้วย
เข้ากับรถคันนี้ด้วย
แต่เปิดไม่ต้องสุดนะ เปิดไม่ได้
คู่ต่อไป
กลางหน่อยกลางหน่อยกลาง
กลางหน่อยพี่กลางหน่อยพี่ ได้ละ
เอียงๆหน่อยมีของเล่นทุกอย่าง
อ๋อไอ้
มีจอยแต่จอยกวนจิ๋วเลยนะ
เป็น ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเต้หนึ่งไปพี่บอย
ต้องเข้าเส้น
PlayStation 1ครับ
ไม่เอา
ตรงรุ่นเลยหนึ่ง ผมเคยเล่นอยู่อะแล้วคือแบบ เป็นเกี่ยวกับเกมแรลลี่ด้วยจำได้เลยว่าเคยใช้เครื่องเนี้ย
รอพรุ่งนี้ต่อนะ
ใช่เลยอ่ะ
ขอบคุณครับสอง
ไอ้พร้อมว่ะ
ขอพร้อมพรุ่งนี้ดีกว่านี่ครับคุยให้พร้อมไปแล้วอ่ะไว้เจอกันสนามต่อไปพรุ่งนี้มีแน่นอน
รถพี่ก๊อตนะครับ มาถึงแล้วนะครับ มากับ พี่เกรซคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือวันนี้เอาหนูจี๊ดมาเนาะ โอ้โหคนนี้นี่ OG มาก ๆ เลยอะ OG สุดๆ
แล้วนะคะถ้าหาซื้อ ราคาพิเศษเลย ลดราคายังไม่พอ ยังมีของแถมของแจกให้ด้วย
ข้างนอก
ข้างนอกก็คือตอนนี้อาจจะยังรู้สึกว่ายังละกันแต่ถ้ามาเจอเรามาคุยกับเราเนี่ยหรือว่ามาอุดหนุนบูธของเราแล้ว
วันนี้มานั่งใน
ล่าแซลมอน
รถพี่เนมนะครับ มาดูรถในงานนะครับ มี Supercars ด้วยนะครับ ไม่ได้มีแต่ JDM นะ มี Supercars ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่วงเย็นแล้วนะครับแสงอาจจะมืดๆนิดหน่อยนะครับ
ตรงนี้เหรอ ฮะโหยาวตรงนู้น นี่แหละแถวนี้แหละ โอ้ย
ถ่ายเข้าตัวเอง
เราไงถ่ายหน้าไง
เดี๋ยวเรามานั่งกลับกันนะครับกับคันนี้ รถพี่เนม Adap นะครับ พี่เนมก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ
ใช่
คันนี้เป็น EG 4 ประตู แต่เมื่อก่อนอะผมติดตามตั้งแต่ตอนที่ยัง พี่เนมเพิ่งได้มาแบบสีเทาอ่ะพี่ใช่ แล้วก็มาเป็นขาวล้วนที่เนาะพี่แล้วก็
ใช่
ล่าสุดเป็นลายนี้
ใช่เปลี่ยนไปเรื่อย
พวงมาลัยนะครับ ข้างในคือแบบ เป็นงานอาร์ตจริงๆอ่ะ ชอบตรงนี้มากเลย พอจะบอกได้ไหมครับพี่ว่าคอนเซปต์ของลาย PlayStation นะครับพี่คือ มีมายังไงเหรอครับพี่
ลายเพย์เหรอ
ใช่ครับ
มันก็ feel เดียวแบบไปเรียกว่าไงอ่ะ มันตรงยุคกับรถอ่ะ เออแบบ
อืม
90อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ต้องนึกถึงแบบเล่นเกมก็ต้องเล่นเกมเพย์อะไรอย่างงี้เออแบบ
อ่าครับ
วัยรุ่น90ประมาณนั้น
แล้วคือถ้าผมจำไม่ผิดคือพี่เนมาอยากทำลายเนี้ย ตั้งแต่ตอนที่มี
ใช่
BM
ใช่ใช่
แต่คือตอนนั้นขายไปก่อนแล้วพี่เนมก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สี่ประตูมา แล้วก็มาใส่กับคันนี้แทน ผมว่าสวยมากเลยนะ
ใช่
ผมชอบตรงนี้ที่สุดละ แผงประตูแล้วก็คอนโซลกลางคือแบบ เป็นคอนเซปต์ที่ บ้ามากเลยอะ ไม่ค่อยเห็นใครทำเลยนะครับ
จอดไหนกันทีนี้ ชิบหายก็รถป๊อปมาจอด
ยังไงต้องขอบคุณพี่เนมากเลยนะครับที่พานั่งคันนี้ หล่อมากๆ แล้วก็เสียงเร้าใจมาก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะโคตรหนุกบอกเลยนะครับ แล้วก็นี่ข้างหลังนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าบังเปล่าอ่ะให้ดูอีกนิดนึงรถพี่ก๊อตนะครับ แล้วก็รถพี่เกรซแล้วก็พี่ๆหลายท่านนะครับ มากันเต็มเลย เยอะเลยนะครับ เสียดายตรงที่ว่าผมอยู่ไม่ถึงจบงานนะดิก็ประมาณนี้แหละ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับ ก็ชอบไลค์ใช่ก็แชร์นะครับ ฝากด้วยนะครับ กด sub ให้ด้วยเนาะเราชมคลิปต่อไปครับ ว่าจะพาไปไหน ไปละพี่เท่า